ข้าแต่พระเยโฮวาขอทรงสำแดงทางทั้งหลายของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงสอนวิถีทั้งหลายของพระองค์แก่ข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์และขอทรงสอนข้าพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พี่น้องในโลกนี้มันเต็มไปด้วยข่าวมากมายไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงข่าวปลอมนะคะเพราะว่าเป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งมีความรู้ต่างๆมากมายมีเขาเรียกว่าไอดอลมีโค้ชมีอะไรมากมายนะคะที่แนะนำสอนว่าเราควรดำเนินชีวิตแบบไหนลงทุนแบบไหน ยอมรับจริงๆว่าบางครั้งก็สับสนไม่รู้ว่าข่าวไหนเป็นยังไงนะอย่างเช่นในเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของคริปโตเรื่องของการลงทุนอสังหาหรือทองนะคะในการลงทุนต่างๆมีหลายความคิดมากๆจนเราก็สับสนว่างั้นทางไหนที่มันควรจะเป็นทางที่ถูกต้องเราควรจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ เหมือนเวลาที่เราไปกรุงเทพนะคะเราเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเราไปกรุงเทพเราก็จะต้องใช้ จี พี เอส นะคะนำสัญญาณไป บางครั้งโทรศัพท์ของข้าพเจ้านะคะเวลาไปอยู่ใต้ตึกหรือใต้ทางด่วนปุ๊บสัญญาณหายทำให้เราเนี่ยโอ้โหเจอปัญหามากเลย จี พี เอส แบบสะดุดกลางทางนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบหลงทางมาหลายครั้งนะคะเพราะว่าถึงเวลาที่ฉุกเฉินปุ๊บเนี่ย จี พี เอส ใช้การไม่ได้แต่พระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ พระเจ้าไม่เคยทำให้เราหลงทางนะคะถ้าการตัดสินใจนั้นไม่ได้มาด้วยความโลภบางครั้งอาจจะมีบางคนบอกว่า ก็นี่ไงมีคนชวนไปลงทุนแล้วเราก็ถามพระเจ้าแล้วว่า พระเจ้านำไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วพระเจ้าก็ปล่อยพระเจ้าไม่ปิดประตูแล้วเราไปลงทุนเราเสีย พี่น้องอย่าเพิ่งโทษพระเจ้านะคะเวลาที่เราขอคำปรึกษาจากพระเจ้าเนี่ยเราต้องรอเวลานะคะจนกว่าจะมั่นใจที่พระเจ้าบอกให้เราสามารถทำได้นะคะมีหลายครั้งที่ข้าพเจ้าต้องตัดสินใจในการที่จะลงทุนหรืออะไรก็ตามซึ่งข้าพเจ้ากับสามีเราต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะเพื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็รับผิดชอบร่วมกันนะคะจะไม่มีการมาทะเลาะหรือโยนความผิดให้ใครว่าก็เป็นการตัดสินใจของคุณไงมันก็เลยผิดพลาดนะคะ เราจะตัดสินใจร่วมกันนะคะถ้าโดยปัญญาของมนุษย์เราก็จะหาเหตุผลที่มันอยู่ในฝั่งที่ดีที่สุดแล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นแต่ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านะคะข้าพเจ้าจะอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้าพระองค์จะนำเราในการลงทุนแบบไหนเราควรจะลงทุนยังไงนะคะแล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานแล้วก็รอเสียงพระเจ้า แล้ว เมื่อถึงเวลาปุ๊บนะคะเวลาที่พระเจ้านำมันจะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ แล้วเมื่อเราคุยกันปุ๊บการตัดสินใจของเราก็ไปในทิศทางเดียวกันแล้วเราก็รู้ว่ามันคือสิ่งที่มาจากพระเจ้านะคะเราไม่ได้ลงทุนด้วยความโลภมีอะไรมากมายที่เราสามารถที่จะลงทุนแล้วแบบได้ผลกำไรมากแต่เรารู้ว่าการลงทุนที่ได้ผลกำไร ที่เกินไปนะมันไม่ใช่สถาบันที่มั่นคงนะสิ่งนี้เราก็ต้องมีปัญญาด้วยมีหลายคนซึ่งเราเคยห้ามว่าอย่าลงทุนตรงนี้อย่าทำแบบนี้นะเขาก็ไม่ยอมฟังในที่สุดแล้วเขาก็สูญเงินไปแบบเป็นสามสิบล้านห้าสิบล้าน เพราะความโลภนะคะเพราะความโลภจริงๆเพราะเราต้องคิดคำนวณนะเราต้องคิดคำนวณว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ผลตอบแทนทางธุรกิจให้ผลกำไรมากขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้ซึ่งเรารู้ว่านั่นคือโฆษณาชวนเชื่อเป็นอะไรที่เป็นแบบลูกโซ่นะเพราะว่าผลตอบแทนจริงไม่มีทางที่จะได้แบบนั้นนะเพราะนั้นอย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าเชื่อคำแนะนำของมนุษย์นะคะแล้วก็อย่าเชื่อเนื้อหนังของตัวเองซึ่งมันมักจะมาจากความโลภเสมอหรือบางครั้งเมื่อเราต้องตัดสินใจในเรื่องของการแต่งงานคู่ชีวิตหรืออะไรก็ตามอย่าให้เนื้อหนังนำว่าอุ๊ยผู้ชายคนนี้แบบดีมากเทคแคร์ดีมากพี่น้องเพราะว่าการแต่งงานนั้นมันไม่ใช่แค่เดือนเดียวสองเดือนแต่มันคือตลอดชีวิตของเราซึ่งจะต้องอุทิศตนให้ซึ่งกันและกันนะในแบบของพระเจ้าถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าเราก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ เราก็ต้องให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิตของเราพระเจ้าต้องเข้ามาอยู่ในทุกสถาบันและในทุกการตัดสินใจของเรานะเพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้ดีที่สุดเพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้จัดแผนงานให้กับชีวิตของเราพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงเตรียมอะไรไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือพระเจ้านะคะพระเจ้าจะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดให้กับเราพระองค์จะทรงสอนวิถีทางของพระองค์ให้กับเรานะคะสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราคืออยู่ในพระวจนะของพระเจ้าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนในพระวจนะของพระเจ้าแต่เราก็ขอพระวิญญาณทรงนำนะคะพระเจ้าสามารถที่จะนำเราได้ในทุกๆทางนะคะ ในการตัดสินใจถึงแม้ว่าเวลาที่มันดูเงียบไม่มีคำตอบแต่พระเจ้าก็กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรานะคะกษัตริย์ดาวิดมีประสบการณ์นี้ดีนะกษัตริย์ดาวิดก็เลยสอนเราว่าในทุกสิ่งที่เราจะกระทำเนี่ย ขอทิศทางจากพระเจ้าก่อนนะเพราะว่าพระเจ้านั้นกำหนดอนาคตของเราไว้แล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จะบอกเราว่าให้เราเดินไปทางไหนและที่สำคัญเราจะต้องอธิษฐานบอกกับพระเจ้าแบบนี้นะคะว่าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับอนาคตและแผนงานซึ่งพระองค์มีไว้สำหรับลูกและลูกอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ทุกอย่างขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามาครอบครองความคิดของลูกเข้ามาควบคุมอยู่เหนือจิตใจของลูกเพื่อไม่ให้ลูกนั้นดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของเนื้อหนังแต่ขอให้ลูกมีหัวใจที่ปรารถนาที่จะทำตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าและขอพระวิญญาณควบคุมอยู่เหนือความคิดของลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทุกความคิดนั้นจะมาจากการทรงนำของพระเจ้าและลูกอธิษฐานพระเจ้าขอยอมจำนนกับพระเจ้าขอตรึงเนื้อหนังพระเจ้าและความปรารถนาของตัวเองไว้บนไม้กางเขนกับพระเยซูแต่ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าความปรารถนา และสติปัญญาทั้งสิ้นนั้นจะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงจะนำลูกไปในทิศทางที่ถูกต้อง พระองค์เจ้าค่ะขอสติปัญญาในการที่ลูกจะจัดการกับปัญหาทุกอย่างในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องของธุรกิจพระเจ้าในความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น ลูกขอปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เจ้าค่ะ และถ้าลูกนั้นไม่ได้ยินเสียงของพระองค์ ลูกจะไม่เคลื่อนในสิ่งใดเลยพระเจ้า และปกป้องลูกให้พ้นจากความผิดพลาดทุกอย่าง โดยเฉพาะในการตัดสินใจนั้นพระเจ้า ทุกการตัดสินใจขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงพระองค์เจ้าค่ะ และนำลูกในการตัดสินใจให้ถูกต้องด้วยพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระองค์ทรงมีแผนงานอะไรไว้สำหรับชีวิตของลูก พระองค์จะทรงนำลูกไปในทางนั้น ลูกอธิษฐานว่าแผนงานน้ำพระทัยของพระองค์นั้นจะสำเร็จในชีวิตของลูก อย่าให้เป็นไปตามใจของลูก แต่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ พระเจ้า เพราะลูกเชื่อในความรักของพระองค์ ลูกเชื่อ ในสิ่งที่พระองค์ทรงวางไว้ให้กับลูก แผนงานของพระองค์นั้นย่อมดีที่สุดสำหรับชีวิตของลูกเสมอ พระเจ้าแล้วลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรัก และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูก พระองค์เจ้าค่ะ ผูกมัดวิญญาณของการกบฏ วิญญาณแห่งการดื้อรั้น วิญญาณที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า วิญญาณเหล่านั้นจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในชีวิตของลูก แต่ลูกขออธิษฐานมอบความคิดและหัวใจ และแผนงานทั้งสิ้นของลูกแด่พระเจ้า ที่พระองค์จะทรงเข้ามาแทรกแซงในทุกเวลาพระเจ้า เพื่อให้ลูกนั้นจะเกิดผลในทุกๆสิ่งที่ทำ พระเจ้าลูกอธิษฐานช่วยให้ลูกมีความคิดที่รอบคอบ มีปัญญาและมีกำลังในการที่จะไปสู่ความสำเร็จทุกด้าน พระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าปัญหาข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ลูกอธิษฐานว่าลูกได้กำลังที่สดใหม่ และกำลังที่เหนือธรรมชาติที่มาจากพระเจ้า ที่จะทำให้ลูกนั้นสามารถผ่านและทะลุทะลวงไปถึงจุดหมายของพระองค์ให้ได้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ